สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราอยู่ในเกม Mini World Block Art ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาเล่นใช้ชีวิตในเมืองหรูค่ะ อยู่กับพีมนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยภูมิกับนัทเนี่ยไม่ว่างเนาะไม่มา เนื่องจากต้องบินกลับไปที่ เธอวันนี้ไม่ต้องกินข้าวเช้า ไม่ต้องกินนะ ไม่ต้องกินนะเธอ หยุดเปิดปิดประตูสักทีเดี๋ยวประตูเขาก็พังหรอก นี่มานี่เดี๋ยวเขาจะพาไปกินข้าวเช้าที่ที่แห่งหนึ่ง เธอต้องไม่คาดคิดแน่ๆ มาเร็วมาเร็ว
โอ้ อ้าวเขาทำฟาร์มผักเหรอเนี่ย
ใช่ที่นี่แปลงผักเธอไม่รู้หรือไง ตั้งแต่เธอป่วยรอบนั้นเธอก็ไม่สังเกตอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย มาเร็ว
ใช่ ซึ่งตอนนี้ยางคงว่ายน้ำไม่เป็นเหมือนเดิม
ว่ายน้ำ ช่างเธอนาไม่วันนี้ไม่จมหรอก อ่ะมานี่ตามนี่ทางนี้ มาร้านขายน้ำนี่ เดี๋ยวเขาจะพาไปที่ที่หนึ่ง เป็นที่ที่พิเศษมากๆ ถ้าเธอได้ดูแล้วเธอต้องตกใจ เธอเห็นร้านนี้ไหม อ่านสิมันคือร้านนี้อ่ะ
ร้านไหนหรอ
อ่านสิมันคือร้านอะไร โอ๊ะเจ็บ
คาเฟ่ Sasi Earth เรามาพังคาเฟ่กัน
หยุดนี่คาเฟ่เขาหยุด หยุด stop หยุด เดี๋ยวขอแนะนำให้ทุกคนรู้ก่อน เธอหยุดมาดูนี่ ขอแนะนำให้ทุกทุกคนรู้จักเออคาเฟ่สาขาสอง
ขอบัง
เปิดที่เมืองจีน หยุดนะ มาแล้ว นี่คือที่จองคิวนะเธอ ที่จองคิวต้องมีผู้จัดการ เดี๋ยวเขาจะจ้างมา นี่แล้วตรงนี้คือแบบเป็นร้านอาหาร ตรงนี้เป็นพวกเคาน์เตอร์มีแบบแพ็กเกจต่างๆ แพ็กเกจแบบอาหารชุดหนึ่งเมนูละสามทองแบบธรรมดา สี่ทองก็พรีเมียมขึ้นมานิด ห้าทองก็กลางๆ เซตบุฟเฟ่สิบห้าทอง หัวละสิบห้าทองก็ยอดเยี่ยม อันนี้บุฟเฟ่ยี่สิบทองก็ ยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนอันนี้คือดีที่สุดแบบพรีเมียมสุดๆ สี่สิบห้าทองต่อหัว อันนี้มีแบบคิวที่ใช้ไปแล้ว ซึ่งตอนนี้เขาก็เปิดมาได้วันหนึ่งแล้วแหละ อันนี้คือคิวล่าสุดคือคิวที่สิบหก คิวที่สิบหกตอนนี้ได้เงินมาเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยดู ตรงนี้คือที่เช็คบิล ตรงนี้คือที่จ่ายเงิน ตรงนี้มีคือที่รับเงิน ตอนนี้ได้เงินมาน้อยนิดนึง ซึ่งค่าร้านอันนี้กับวัตถุดิบที่พี่ยังไม่ได้จ่ายก็รวมคือหกกองนะคะ แต่ว่าความจริงมันคือสิบกองแหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ลดได้เหลือเก้ากองต้องไปหาเงิน เธอเดี๋ยวเขาจะทำกับข้าวให้นะ
อ้าวเราเราเพิ่งมาช่วยอธิบายใหม่หน่อย
ได้ อ่านเองไปเธอ ตรงนี้ก็คือห้องครัวสุดแสนจะสวยงามที่เขาห้องครัวเนี่ยมีงบ งบใช้งบเยอะมากกับห้องครัว แล้วก็อันนี้เป็นแบบ
ยาน
บ่อน้ำเอาไว้ทำอาหาร ส่วนอันนี้ด้านบนก็เป็นห้องพักสำหรับแบบของพวกเราเอง พูดได้ง่ายก็คือเป็นที่พักผ่อนสำหรับเจ้าของร้าน
น้ำที่เป็นบ่อน้ำ จะตายลองมาลองลองมานะ
ของกินเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเลยเนี่ย โอ้โห แกนะแก
บอกแล้วนะที่
เดี๋ยวเขา เขาจะทำอาหารให้กิน อ่าเป็นอาหารเกรดพรีเมียมเลยละกัน
อ้าวคน มีน้ำตกด้วยเหรอเนี่ย
เออสิจะไม่มีได้ไงกันล่ะ ก็ที่นี่มันต้องสวยๆสิเขาเลยใช้งบทำน้ำตกด้วยอ่ะ อย่าว่าเขานะเขาเบิกเงินจากบัญชีเธอมาใช้ด้วย เธอไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะเบิกไปเยอะหรอไม่แค่สองกองแค่นั้นเอง
เงินในบัญชีเรามีแค่ สองเพื่อน
ฮะ อะไรนะพอดีเราไม่ได้ยินอ่ะ
เงินในบัญชีธนาคารเรามีแค่สองกองเพื่อน
เราก็เบิกแค่สองกอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาเงินกันวันนี้เดี๋ยวเขาชดเชยให้เขาสัญญา นี่เขากำลังทำอาหาร
โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดร้านเป็นของตัวเองแล้วกัน
ได้เขาไม่ว่า เดี๋ยววันนี้เขาจะทำอาหารเผื่อเธอ แล้วก็เป็นอาหารเกรดพรีเมียม แล้วอันนี้เขาก็เตรียมไว้ให้เธอด้วย เธอรู้ไหมว่ามันน่าจะอร่อยมากๆเลยแหละถ้า เรียกพวกนั้นมากินแต่พวกนั้นไม่มาพวกนั้นไม่ว่างนะสิใช่ไหมเธอ
อือฮึ บัญชีมีเป็นโจร
หยุด ที่นี่อย่ามีโจรนะโจรเดี๋ยวโดนจับ
เอ้ยไม่ลืมไปมีธนาคารมอนเตอร์อยู่ ที่มีเงินเก็บไว้ในนั้นเยอะมาก
เออจริงสิเขาลืมเลยเธอก็มีเงินเก็บนี่นะใช่ไหม
ระหว่างนี้เอิร์ธไปเดินทัวร์ทัวร์ map ก่อนเลย เดี๋ยวเราไปเอาเงินจากธนาคารมอนสเตอร์ก่อน
ไม่คือเขาจะทำอาหารให้เธอไงแล้วเธอยังไม่ได้กินข้าวเช้านี่คือข้าวเช้าของเธอ เขาทำข้าวเช้าให้เธอแล้วนะ อ๋อลืมทำน้ำดื่มให้เธอเลยเธอน่าจะหิวน้ำถูกปะ
ใช่ รอแป๊บนะ วิ่งไปหาเอิร์ธ
คือ ลืมไปสิ
เอิร์ธดูนี่
ว่าอะไรหรอ
เอิร์ธเอาไป นี่ มาหาวีมนี่ นี่ โยนเข้าตัวแล้ว
อ๋อขอบคุณนะ
พอดีที่มันรวย ไปฆ่ามอนีต่อนะ
พอด เธอไปจับพวกมอนโจรป่าต่างๆเหรอ
Yes
จับมาแบบเข้าคุกที่ข้อหาที่กระทำผิดขโมยเงินพวกเราใช่ไหมล่าสุดบัญชีเงินพวกเราโดนขโมยใช่ไหมเธอ
ไม่เพื่อนมีฆ่ามันเลย
แกแค้นมากไปปะ
มันพี่ต้องการล้างแค้น เพราะว่ามันเพราะว่ามันเป่าลูกดอกใส่วีทำให้ทำให้ทำให้ไปติดจิตทางนั้น
อ๋อที่เธอป่วยเหรอ แล้วก็โดนหนามหนามหนามแล้วก็หินในน้ำบาดอีกโอ้เธอนี่มันสวยมาก
อาหารต้องการอาหาร โอ้ปวดท้อง
ๆไหนเธออยู่ไหนเขามีอาหารกินไหม
ค่าความหิวสีแดงเราสิ
มามากินมากินนี่ไงเขาทำเป็นแบบ เมนูนี้ให้เลยนะสำหรับเธอเลยแล้วก็มีข้าวด้วยสาม ห้าถ้วย อ่าเดี๋ยว เธอมานี่เราทำอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจ่ายค่าร้านทีหลังเรารีบไปอันนี้กันดีกว่า
มีล้างเลเซอร์บางอย่างระหว่างที่เป็นไข้
<laughs> ก็เวลานั้นเขาออกมาเห็นชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่าตอนนี้มีกิจกรรมให้ไปที่ทะเลจีนใต้เขาให้ไปขุดแร่นะแข่งขุดแร่น่ะแล้วเราก็เอาแร่กลับบ้านได้เลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวตามไป
เดี๋ยวเขาขายแร่ก่อนดีกว่าเขามีแร่ในตัวอยู่ เขามีแร่เพชรมีแร่ดาวทองแดงที่แพงที่สุด แร่เพชรแร่เพชร ว้าวแร่เพชร เจ็ดก็เป็นเอ่อ เจ็ดก้อนละห้าสิบห้าสามสามร้อยห้าสิบทอง ทอง ทองทอง ประมาณนี้ประมาณนี้มีเงินแล้ว แล้วก็มีก้อนดาวทองแดงอีกสองก้อน ดาวทองแดงดาวทองแดง หนึ่งสอง ทีมเธออยู่ไหนอ่ะ ก้อนละสามกองทองหกกองทอง
กำลังวิ่งไป
ประมาณ
โอ้มีตกถ้ำทำอะไรเนี่ย
นี้ เกิดอะไรขึ้นหรอ
มีตกถ้ำ
เธอมาทะเลจีนใต้ไหม
กำลังหาทางออกจากถ้ำ
เดี๋ยวเขาไปช่วยเธออยู่ไหนเนี่ยอ๋อ ตาม จี พี เอส เธอบอกว่าอยู่ใกล้ๆเขาเลย
อืม
อืม
ถึงแล้วฮะถึงแล้วทะเลจีนใต้
เดี๋ยวเขาไปหานะแป๊บนึงเธอมีชุดดำน้ำยังอ่ะ
ยังเลย
อ้าวเธอไม่มีชุดดำน้ำหรอกเหรอ
อืมอืม เรามาดูของในกล่องนี้กัน
นี่ไงเราเอาชุดดำน้ำมาให้ได้แหละ
ไม่เราเจอเราเจอโจรป่า กล้ากล้า เจ้ากล้ามาท้าข้าเหรอ
เธอเขาเอาชุดดำน้ำมาให้แล้วรีบใส่แล้วรีบดำน้ำเถอะวันนี้เขาอุตส่าห์แต่งตัวน่ารักเลยนะ เธอ เขาอยู่ทะเลจีนใต้ นี่คือทะเลจีนใต้ เธอมาหาเขาหน่อยเร็วเขากำลังรอเธอถือเป้เป้หนักนะเร็วนี่อ่ะใส่ซะแล้วเราจะดำน้ำกัน พร้อมนะเธอ เราจะแข่งกันหาแร่เธอมีที่ขุดหรือยังถ้ายังไม่มีไปเอาจากร้านเลยเราจ่ายเงินไปแล้ว
นี่ไงมีแค่เนี้ยที่เก็บเดียว
ไม่ได้เธอเอาที่ขุดเดี๋ยวเขาพาไปมานี่ ร้านนี้เลย ร้านอุปกรณ์อยู่ไหนนะ
นี่มันร้านชุดเกราะ
ก็หาร้านอุปกรณ์สิ ร้านขายแร่
จำได้ร้านอุปกรณ์อยู่ตรงนี้
งั้นเราก็ไป
นี่ทางนี้เราเลี้ยวซ้าย
อ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงซื้อเลย เดี๋ยวเขาจ่ายเงินให้เธอเอาอะไรก็เอาเลยเอาให้หมดเลยเดี๋ยวเขาจ่ายเงินให้ เอานี่ เขาจ่ายให้เรานะเอาเอาเลย
ขอดาบหน่อยละกัน
รีบวิ่งไปทะเลจีนใต้เร็วทางนี้ทางลัด ความจริงเขาห้ามใช้แหละแต่ไม่เป็นไรเขาใช้ได้เขามาไว เธอพร้อมจะดำน้ำหรือเปล่า
ที่ขุดเป็นสว่านได้ไหมเตอร์อะ
ใช่ไงก็นั่นแหละคือที่ขุดที่เมืองนี้พร้อมนะ ถือเธอมา
แป๊บนึงขอไปขอไปเอาธนูก่อน
เธอนี่ช้าจริงๆเลยไม่งั้นเขาจะเริ่มขุดก่อนนะ
ไปเลย
มาเร็วๆ
อืม
มาเร็วๆมาเร็วๆ
รอแป๊บ อืม ขอจัดเก็บของ
แบบนี้มันนานแค่ไหนเนี่ย งั้นเขามาพายเรือเล่นรอแล้วนะ เอาเรือจากท่าเรือไปพายดีกว่า ขอใน
โอเคถึงแล้ว
โอเคเธอเธอเห็นเขาไหมนี่นี่ตามมา เราจะไปขุดแร่ที่ทะเลจีนใต้ตอนนี้แค่เที่ยงเที่ยงเองนะเธอ
มีนำไว้แล้ว
พร้อมนะ ลุยใครขุดแร่ได้มากกว่าเดี๋ยวเขาจะบอกนะหมดเวลาตอนไหนทะเลเนี่ยมีสมบัติจมอยู่อู้เขาเจอสมบัติแล้วแหละนี่คือสมบัติของโจรสลัดของที่นี่ตลอดเลยนะ เธอต้องรีบขุดนะ ช่วงนี้เป็นช่วงช่วงเทศกาลแร่ซะด้วยสิแร่จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะเธอ
อือฮึ มีคนเอามาฝังหรือเปล่า
เขาไม่รู้อย่าถามเขา อืมเธอไม่ต้องห่วงนะออกซิเจนหมดไม่หมดง่ายๆหรอก อืมหืมหืมแต่ได้นะนี่ก็สวยเหมือนกันเนาะเธอ
อืม อืมเฮ้ยแร่สีฟ้าคือแร่อะไรเนี่ย
เขาไม่รู้สิแต่เขารู้สึกว่าใต้ท้องทะเลนี่ก็สวยนะแต่ว่าถ้าเรามองจากด้านบนมันจะสวยกว่า เขาอยากดูจากด้านบนอ่ะเดี๋ยวเขาไปเอาเรือมาให้นะ เธอรู้ไหมว่ามันน่าน่าจะสนุกนะถ้าเราพายเรือแล้วก็แบบมองด้านล่างแล้วก็ค่อยว่ายอ่ะ
อือหือ
อ่า เรือลำละเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้ว่ายออกมาจากไกลชายฝั่งมาก
อ๋อเรือลำละห้าทองต้องจ่ายสองสองลำก็สิบทองเขาจ่ายให้ไม่เป็นไร
แร่อะไรหาแร่อะไรหายากสุดอะ
อ๋อแร่ดาวทองแดงกับแร่ก้อนหินม่วงน่ะยากยากสุดๆเลยนะ เธอเขาเอาเรือมาแล้วเธออยากจะพายไหม นี่
อืมเออพายเลย
โอ้สวยอะดูจากว่ามันอย่างสวยเลยเธอ อุ้ยเธอเขาเห็นแร่เพียบเลยเขาเลือกได้ด้วยแหละว่าเขาอยากได้แร่อันไหน
ทำไมขุดแร่นี้ไม่ได้เนี่ย
ไหนอะ
อย่าอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาเป็นเซอร์ไพรส์
อุ้ยนั่นแร่ดาวทองแดงแหละแร่ที่แพงที่สุดเลยนะอุ้ยเขาเจอแร่เพียบเลยนี่ไงเธอเขาเอาเรือมาวางให้เนี่ยเผื่อเธออยากจะมาแบบ
ใช่เหรอ
เธอระวังอย่าไปโดนเจ้าแบบ ปลาทะเลน้ำลึกเข้าล่ะเดี๋ยวมันจะกัดเราติดพิษ
ทำไมทำไมขุดไม่ได้อ่ะ
ขุดได้นะ
รู้สึกว่าขุดไม่ได้
มันขุดได้เธอมาขุดได้ เธอต้องใช้ที่ขุดเพชรเท่านั้นนะ
อ้าว ขุดยากมากเลยเนี่ย
อุ๊ยแร่ก้อนหินม่วงขุดยากใช่เธอแร่ก้อนหินม่วงขุดยากมาก อุ๊ยแร่ก้อนหินม่วงเหมือนจะขุดไม่ได้อะต้องใช้อะไรสักอย่างที่ไม่ใช่สิ่งที่เราใช้อะ เขาจะลองขุดดูนะเผื่อมาขุดได้
แล้วมา drop pickaxe เพชรให้เราเลยดิ
เรามีแค่อันเดียวอ่ะนายนายต้องไม่เอาเอาเอง ก้อนหินม่วงทำไมมาขุดยากจังอ่ะเธอ เขาจะลองขุดดูนะ
ดาวทองแดงก็ขุดยากมาก
ดาวทองแดงไม่ยากถ้าใช้เพชร ก้อนหินม่วงอย่าขุดนะ เธอห้ามขุดก้อนหินม่วงมันต้องใช้อีเตอร์ที่ทำจากดาวทองแดงที่มันหายากที่สุดเท่านั้น
ไม่แน่ใจ
เธอเธอห้ามขุดดาว เธอห้ามขุดก้อนหินม่วง
เอ้ยหลังเอ้ยหลังหลัง โอเคขุดได้แล้วดาวทองแดง
ก้อนหินม่วงห้ามขุดต้องใช้ที่ขุดดาวทองแดงเท่านั้น
นี่นะก็หินม่วง ไอ้สองไอ้ตีใหม่ไอ้ตีใหม่
ก้อนหินม่วงคือสีแรกม่วงๆอ่ะ เธอ มันสวยมากเลยใต้ท้องทะเล เขาถ้าเธอขับเรือเธอจะเห็นแร่จากด้านบนอ่ะ มันสวยมากเลยนะ
ขี่ลงมาลึกมากนะ
ว้าว ตรงนี้ก็ลึกดี นี่ทุกคนเราใส่ชุดซะน่ารักเลยวันนี้เป็นอมวยมาดำน้ำ วันนี้พวกนั้นต้องกลับไปเคลียร์ที่เรื่องคาเฟ่เขาที่ อ่า เมืองของเรา เดี๋ยวอีกสองวันเราก็ต้องกลับแล้วเนาะ วันนี้วันที่ห้าแล้วเนาะเธอ
อืมอยู่ไกลขนาดนี้จะเจอแร่ไหมเนี่ย โอ้โอ้ออกซิเจนหมดโอ้
เธอควรรีบขึ้นถ้าออกซิเจนเธอหมด มันก็มีวันหมดนะออกซิเจนอะแสดงว่าเธอดำลึกมากเลยอะสิ มันเลยใช้ออกซิเจนเยอะ
ไม่ไม่ไม่ น้ำน้ำน้ำเข้าหมวกหมวกนิรภัยเรา
แล้วเธอไปทำอีท่าไหนอะ
โอ้โหขึ้นฟังก่อน
เธอรู้ไหมว่าเขาตอนนี้มาลึกอยู่นะเนี่ย
โอ้พี่หาทุกคนไม่เจอแล้วพี่ตกอยู่กลางทะเล
เดี๋ยวเขาไปรับเอาไหม
ไม่แล้วพี่ก็เหมือนเจอแพด้วย
แพเหรอแพคือยังไงอะ
เป็นแพเลยอะ
อ้าเขาขึ้นเรือไม่ได้ ฮู้ขึ้นเรือได้ละ
อยากไปอยากไปลองขับสปีดโบ๊ทไหมเอิร์ธ
ไม่เป็นไรอ่ะเขาขับเรืออย่างนี้แล้วดีแล้ว
มารับไปหน่อยดิ
ได้ได้ เอ๊ะต้องเอาเรืออีกลำไปรับสินะ เดี๋ยวเขาไปเอาเรือก่อนนะ
โอ้โอ้โอ้ย
เขากำลังจะไปรับ
พี่ว่าเอิร์ธไม่ต้องมารับหรอกเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้พี่ ตัดไม้อาศัยอยู่เกาะนี้ไปก่อน
ไม่เป็นไรเธอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วแป๊บเดียว
มั่ง
อ๋อเขานึกออกวิธีนึงเดี๋ยวเขาไปซื้อชุดวิเศษที่ร้านขายชุดแล้วจะบินไปหาเธอนะ ชุดวิเศษเขาบอกว่าชุดนี้สามารถบินได้ด้วยแหละเดี๋ยวเขาจะบินไปหาเธอ
อืม อืมขอกินไก่ย่างหน่อยละกัน
เอ๊ะไม่แน่ใจว่าชุดวิเศษอยู่หรือเปล่านะเธอ
วีกำลังวิ่งระหว่างนี้วีเจอคนป่ามากเลย เยอะมาก โอ้ย เจอสัตว์ในตำนานด้วย อีเตอร์เอ
จริงเหรอ
โอเคมาถึงเมืองแล้ว
ถึงที่นี่แล้วเหรอ
ถึงแล้ว เอ้าทำไมขึ้นทำไมขับเรือไม่ได้เนี่ยไอเรือนี้
เธออย่าไปไกลนะเธออยู่ใกล้ๆพอ
เงี้ย
อ๋อลืมไปนี่ไงคือเหมืองอีกที่หนึ่งเป็นเหมืองแบบบนดินน่ะ เดี๋ยวเขาจะลงไปเอาของจากเหมืองนี้หน่อยเขาขุดไว้แล้วแหละ เหมืองที่นี่บอกคำเดียวนะดีมากจ้า ไม่ต้องขุดแร่ให้ลำบากหรอกความจริงอ่ะเขาขุดไว้แล้ว เนี่ย แต่เก็บนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะ นี่คือแร่ที่เขาขุดไว้แล้ว ชึบ
มามาหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้าโอ้ละเดี๋ยวโทรไปเนี่ย โอ้โอ้
เธอหลบหน่อยเธอหลบหน่อยเธอหลบเธอวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเธอวิ่งขึ้น เธอวิ่งขึ้นไป เธอหยุดอย่าเดี๋ยวเขาโอเคเดี๋ยวเขาหลบให้โอเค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  อ่ะ เธอไปเลย
โอเค เดี๋ยวไปแล้วจะขุดมากกว่านี้ได้ปะ
ขุดได้ขุดได้ถ้าเธออยากขุดอ่ะ เขาว่ามันขุดแล้วมันน่าเบื่อก็เลยไม่ขุด
ฝั่ง เห็นแตก
งั้นเดี๋ยวเขาขึ้นไปทำอะไรนิดหน่อยนะจะไปขายแร่ แล้วเขาว่าเขาจะทำอะไรมาเซอร์ไพรส์เธอด้วย
อืม ต้องขุดแร่มันน่าเบื่อแบบนี้นี่
มันไม่สนุกเหมือนขุดแร่ใต้น้ำหรอกใต้น้ำมันเย็น อ๋อจริงสิเธอมาสักการะวัดเทียนเซียนยัง ตำนานโบราณเลยนะนะ
แล้ว
ต้องหยิบอันนี้ไปแล้วก็ไปสักการะ เขาบอกให้เอานี้ปลาลงบ่อน้ำทั้งสามเพื่อเป็นสิริมงคลแล้วขอพร อธิษฐาน ในจิตขออธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐาน เรียบร้อย บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเทียนเซียน อธิษฐานปิ้งจงสำเร็จผลจงสำเร็จผล
พี่กำลังสร้างห้องในในใต้ดินอยู่
ทำบุญงั้นเราทำบุญด้วยดีกว่า เราทำบุญไปอ่าทั้งหมดหนึ่งกอง เราบริจาคอาหารให้วัดด้วยดีกว่าสักประมาณนี้ เป็นอาหารที่ทางวัดน่าจะต้องการแหละ แล้วเราก็มีผลไม้แล้วก็บริจาคแร่ไว้ด้วยเผื่อ ไปแล้วค่ะ อืมฮึตรงนี้มีตลาด อืมเขาว่าเธอคงไม่คิดแน่เลยว่าเขาจะทำแบบนี้
บุ้ง แต่คุณกากอ่ะมันจะพูดได้
เขายืมเงินเธอไปใช่ไหม
ปั้ง
ถ้าเธอจำได้ล่าสุดนะ ว่าเขายืมเงินเธอไป ที่เขาหยิบออกมาจากบัญชีเธอเบิกออกมาสองกองทองที่เธอมีน่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก
ไปตอนนี้พี่รวยแล้ว
ตอนนี้เขาจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เธอ เธอไม่ต้องห่วงเลย
พี่ทำงานขุดแร่จนพี่ได้เงินเยอะแล้ว ลองมาดูในถ้
เขาโอนเงินเข้าบัญชีไปแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็จะทำอะไรเซอร์ไพรส์ เธอรู้จักเซอร์ไพรส์ใช่ไหมพีม แล้วเธอคิดว่าเขาจะทำอะไรเซอร์ไพรส์เธอ
ำลิซ่า
เขาไม่บอกนะ แต่เขาจะให้เธอเดาเอา ว่าเขาจะทำอะไรให้เธอเซอร์ไพรส์
แต่ต้องการท็อตนะสิตอนนี้ ไม่ไปกูไม่ได้ฝากเพื่อนในขนาดว่าอยู่ทำไมกูไปแล้วไม่ได้
เขาจะรีบทำ
ลองมาลองมาดูในห้องใต้ดินเลย ตรงเหมืองอ่ะ
ได้ ไม่ต้องห่วงเลย ตอนนี้เขากำลังทำอาหารให้เธอ เธออาจจะดีใจนะ
ปัง ปัง ปัง
วิธีเซอร์ไพรส์เธอที่ดีที่สุดนะเหรอ เขาจะพาไปตรงที่วิวดีที่สุดของร้าน แล้วเขาก็จะให้เธอทานข้าวตรงนั้นแหละ <laughs> เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเลยนะเธอ เธอน่าจะชอบ เออทุกคนคะ ตอนนี้ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตาม part ต่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ bye bye นะทุกคน ไว้เจอกัน part หน้านะคะ การเซอร์ไพรส์ของพวกเรา